กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เฮามาอยู่กับพ่อกล้วยพ่อไก่เนาะครับ
ครับผม
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
มาอีกแล้วมาพบพ่อพ่อพบกันอีกแล้วในวันที่ยี่สิบสี่
ครับ
ตุลาคมสองห้าหกเจ็ดเด้อ อี พี ที่หนึ่งร้อยสองเด้อ
ครับผมเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสองเนาะครับเนาะ
ก่อนอื่นขอบคุณไอซีเอฟเอฟซีพญายไก่ก่อน
ครับผม
โตแม่ใหญ่เนาะล่อพานล่อไปหาอีพอสู้เด้อ
ครับ
อีพอสู้อยู่อำเภอห้วยแถลงจังหวัดโคราช
ครับผม
แล้วก็ลูกไอ้สร้างอุดรเนาะ
ครับ
สร้างอุดรไปหาไอ้บาววิทยาเด้อ
ครับผม
อยู่อำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
เอาจัดตรงให้เรียบร้อยแล้วให้คำคำคุณคุณ เอาเงินแสนเข้าบ้านเอาเงินล้านเข้าเฮียนเจ้าเด้อสุผู้ทุกคน
ครับผม ครับผม
เอาเมื่อนี้มี
เอา
มีนำเสนอสองรายการใหญ่ๆเด้อ
ครับผมมือนี้มีอยู่เป็นแม่ใหญ่แม่ยักษ์เนาะพ่อเนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง
อ่านี่แหละพี่น้องผู้ใดที่กำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์ใส่ใหญ่ๆเนาะครับเนาะ
ให้ข่อยได้กับหมูจักเทียเนี่ย
อ่า นี่แหละพี่น้อง สายเลือดชัดเจนนะครับที่ไปที่มาชัดเจนครับผม
เอา
เอาเบิ่งกับแม่ที่หนึ่งเลยครับ
ครับ แม่นี่เด้อเพิ่นเป็นลูกดาวเหนือสิบอกไว้ก่อนเพิ่นในการไหนเพิ่นผสมจริงมา
อืม โอ้ตัวเพิ่นนี่เป็นลูกของพ่อดาวเหนือเด้อพี่น้องเด้ออ่า
ความสูงของแม่นี่เด้อความสูงของแม่นี่ร้อยสี่สิบห้าบวกลบ
ครับผม อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกลบเด้อพี่น้องส่วนสูงของเพิ่นเนาะครับ
สถานะเพิ่นท้องเราสามเดือนเด้อกับฟ้าประท่าน
โอ้พี่น้องสถานะของแม่เพิ่นตอนนี้คือเพิ่นท้องเด้อพี่น้อง
ให้ข่อยได้กับหมูจักเทียเนี่ยฮะ
อ่า เป็นแม่ท้องเด้อพี่น้องท้องกับพ่อฟ้าประทานเนาะครับเนาะ
ของแท้
แม่นพี่น้องของแท้เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้คุณ ว่าประท่านพ่อเบิ่มพันล้านแม่ป่านเงินเด้อของกำนันบินบอระบือนั่นละ
นี่ครับผม ครับผมนี่เอาพ่อจับนิ่งๆใจหนาปกนะครับป่ะเนี่ยพี่น้อง
เอา นี่ละเป็นตัวที่สองที่ที่ได้เปิดฟ้าประท่าน
อืม ครับผมนี่แหละพี่น้องเป็นลูก
นี่ละ
อ่าในท้องนี่เป็นฟ้าประทานเนาะครับเนาะส่วนตัวแม่เพิ่นนี่เป็นลูกของพ่อดาวเหนือเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น นี่เด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อเป็นฟ้าประท่านสามเดือน
อ่า ครับผม ครับผม
พญายไก่รับประกันให้ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับเนี่ยพี่น้อง
เรื่องท้อง
ป๊าดตัวพี่น้องเอ้ย
หมูเจ้ากติว่าพญายไก่มันท้องอีหลีบ่มีคลิปการตรวจท้อง
อ่า ครับผมมีคลิปตรวจท้องเนาะอ่ายืนยันให้พี่น้องครับผม
บ่แม่นท้องทิพย์ บ่แม่นท้องทิพย์ท้องล่ม
ป๊าดตัวพี่น้องเอ้ย
กล้วยตัวนี้เป็นกล้วยดูกหมู
ครับ
สายเพชรอุดรความสูงเพิ่นก็สิบ่ได้ดังใจหมูเจ้าปานใด
เนี่ย ครับ
แต่ว่าขันสูงไงที่กล้วยตัวนี้ เพิ่นมีลูกมาแล้วสองตัวเด้อ
ครับผมเนี่ยพี่น้อง
ตัว ตัวตัวตัวแม่เอาตัวลูกเพิ่นนั่นเพิ่นขายเป็นแสนพุ่นละท่อนบาทหนึ่ง้
โอ ครับผมเนี่ยก็คือได้ลูกมาสองโตเด้อพี่น้องเด้อ
ควรกล้วยไว้ใกล้บ้านข่อยประมาณยี่สิบกว่ากิโลกล้วยแม่นี่
อ่า อืมครับผมนี่ก็คือเพิ่นได้ ลูกตัวล่าสุดว่าหันเป็นลูกตัวเมียเด้อพี่น้องเป็นลูกสาวของพ่อสร้างอุดร
ตัวเมียบัดสุตัว
โอ้เป็นตัวเมียทั้งสองเลยเนาะพ่อ
ตัวแรกขายแสนไปตัวที่สองขายแสนหนึ่งท่อนบาทหนึ่ง
อ่า โอ้เนี่ยพี่น้องตัวล่าสุดว่าหันเป็นลูกสร้างอุดรเด้อพี่น้องเงินแสนหนึ่งท่อนบาทหนึ่งครับเพิ่นขาย
แม่น ท่อนบาทหนึ่ง
ครับเดี๋ยวนี้ก็คือแม่เพิ่นนี่คือท้องก็ฝากประท่านไว้
ของแท้
อ่านี่พี่น้อง
ปล่อยเปิด
นี่แหละสายเพชรอุดรแท้ๆพี่น้อง
แมนเป็นข้วยตัวนี้ข้วยดูกหมูพี่น้องเอาเบิ้งต้นโตเขาว่าเพราะไงไก่เอาตัวข้วยผ่านรอบมาเข้าเจ้าก็เอาผสมพันธุ์มาจังสั้นแต่ว่าตัวนี้ข่อยก็ซื้อมา
เนี่ย ครับ เนี่ย อืมครับ
ว่ามันท้องแล้ว
ครับผม เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
อืมเบิ่งเอาเอาเบิ่ง
ท้ายมะนาวตัดพี่น้องสันหลังตรง
โอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่งขนาดก่อนนะ
เนี่ยอ้างดีครับผม
นี่เปิดไว้ก่อน
อืมครับ
หาไว้รุ่นใจร้อนเปิดไว้สิบแปดจุดเก้าคะแนนเด้อ
เนี่ยพี่น้อง เปิดไว้หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้อง
แมน
อ่า เป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะพ่อ
แมนพ่อใหญ่ไก่ขันมักกับพ่อใหญ่ไก่กับมาต่อร่องต่อหยังกันได้
อ่า ครับ ครับผม
เออ
นี่ก็คือ เป็นไปได้ก็คือเน้นชมตัวจริงเด้อพี่น้อง
เน้นชมตัวจริง
อ่าให้พี่น้องมาชมตัวจริงเลยครับเนี่ย
มันจริงไงคือในโทรศัพท์ในโทรศัพท์บ่
<laughs> ครับผมนี่เน้น
เพราะว่าหมู่ข่อย
ครับ
ได้โทรศัพท์อันเฮาเว้ากันนี่เด้อไทย
อืมเบิ่นบ่แม่นกล้องซูมเด้อพี่น้องบ่แม่นกล้องเลนส์ใหญ่คือเพิ่นเนาะครับเนาะ
บ่แม่นกล้องยูทูบเบอร์
อ่า ครับเกิดจาก
พระเจ้า
โทรศัพท์มือถือครับผมเครื่องละห้าพันนี่แหละครับ
แม่น มันบ่ได้ซูมได้คันถ่ายจริงจังซี่เนี่ยถ่ายวิดีโอซูมบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม เนี่ย ครับ นี่คือเน้นชมตัวจริงเด้อพี่น้อง
เอามาเบิ่งหน้าตามา
อ้าวตัวพี่น้องเอ้ย
เอ้ยเบิ่งหน้า
ครับนี่เอาเบิ่งครับผม
เอาตาแต้ม
ตาแต้ม
แก้มเจ้ากระจ้ำเบิ่ง
ตาแต้มแจ้มจ้ำเด้อพี่น้องเด้อปู๊พี่น้องเบิ่งเอาครับผม
กล้วยนี่ล่ะภายในรอบปีข่อยว่าจะเห็นกล้วยดูกหมูชัดเจนจังซี่ล่ะพี่น้อง
เนี่ย เท่าที่ทายก็ว่ามันแม่นี่แล้วใหญ่กว่าหมู่เนาะพ่อเนาะ
หนาอ่างแล้วก็เลิก
เออที่สำคัญเนี่ยพี่น้องอ่องข้อขาวเด้อพี่น้องเด้อสองอ่องชัดเจนโอ้ข้าวนี่ใหญ่ครับผมเนี่ย
หมู
กีบเล็บกีบเท้าดีครับผมแข้งขานี่ใหญ่แห้งครับ
เอาเอากลมกลมลงกลมลงไว้ให้เพิ่นเบิ่ง
เนี่ยครับผมเบิ่งส่งเขาเพิ่นพี่น้องนี่ครับผมเนี่ย
พุด พุดกระดานเขาใหญ่ๆ
สายเพชรอุดรครับผม
นี่ล่ะกล้วยคาแสนเงินแสนพี่น้องเอ้ยกันเพิ่นทรงนมโอทรงลูกเพิ่น
โอ้ ยครับ เนี่ย
เอาไปวนเอาตัดเพิ่นตั้งท้องมั่นพุ่นละเพิ่นแห่งพ่อเว้ากับข่อย
โอ้ แต่ช่วงท้องตัวที่สองอยู่เนาะ
แม่น
แม่นล่ะพี่น้องช่วงนั้นก็ราคาก็ถือว่า มาแรงคือกันเนาะครับ ช่วงนั้นอ่า
แม่น
ครับผมเนี่ย
โอ้ยไอ้เสียงรถเพิ่นไปให้ไปหน้าเอาล่ะมา
ครับผม <laughs> มีรถแล่นนะพี่น้องเด้อเสียงรถเพิ่นแล่นรบกวนแหน่จักหน่อยครับผม
เอาเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง
นะครับผม อ่าแม่ใหญ่แม่ยักษ์เนาะครับเนาะ
เบิ่งรถ
นี่ผู้ใดนั่นก็คือสะดวกก็คือมามาเบิ่งตัวจริงพี่น้องมาจับบ่ายเบิ่ง
แม่น มาจับเบิ่ง
อ่ามาจับมาบ่ายเบิ่งว่าเพิ่นฮู้เพิ่นเชื่องบ่
เอามาเบิ่งบัดนี้
อ่าเพิ่นใหญ่คือจังในรูปในคลิปบ่หรือว่าน้อยกว่าจังใดก็ให้พี่น้องมาเบิ่งครับผมมาจับมาบ่ายเบิ่ง นี่พอเอาจุงย่างให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับบัดนี้เออย่างให้พี่น้องเบิ่งนะครับบัด
มามาล่ะมา มาล่ะมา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 พูด้
โอ ยพี่น้องเบิ่งครับผมเบิ่งท่าย่างเพิ่นเด้อครับ
พูด แม่แม่หมูตุ๋น
แม่หมูตุ๋นเนาะครับเนาะเบิ่งท้ายพี่น้อง เนี่ย
เฮ้ย
เออ <laughs> ตัวพี่น้องเอ้ย
พูด
เนี่ยพี่น้องเบิ่งผมสิให้เบิ่งตรงนี้เด้อครับเด้อเนี่ยบางคนก็สิว่าหางเพิ่นเนาะ
แมน
เนี่ยครับผมหางเพิ่นนี่คือหางบ่ได้ขาดเด้อพี่น้องปลายหางเพิ่นบ่ได้ขาดเพียงแต่ขนเพิ่นโลนที่กิ่งเนี่ยครับ
ขนหางมันขาดเห็นบ่ฮอด
ครับที่กิ่งขนเพิ่นยาวเด้อครับเนี่ยที่กิ่งขนนี่ยาวครับผม
แมน
เนี่ย
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเลี้ยงควายเพิ่นเลี้ยงไก่นะบักจับ
อืมครับเนี่ยพี่น้อง
อืมมันวี่ไปวี่มา
อืม
วี่ไปวี่มาขาดเบอร์นั่นเบอร์นี่แต่ว่ามันกำลังโป่งออกอยู่
<laughs> ครับผมเนี่ย
อ่าบ่แม่นหางขาด
ครับนี่ก็คือขนหางเพิ่นน่ะที่จริงน่ะยาวลงไปเลยคอหลายเด้อครับเด้อ
แม่นพุด
อ่าครับผมเนี่ย
หมู่เจ้ามาเบิ่งซอยข่อยในเปียง
โอ้ ยพี่น้องเบิ่งบังมิดเลยพี่น้อง
เอา มาเบิ่ง
ครับ
ขวนข้างนี้มีสามขวนเด้อพี่น้องเด้อ
อืมครับผมเนี่ยพี่น้อง
เออขวนหาบเงินหาบทองแล้วเกี่ยวกระตกมา
ครับเนี่ย เป็นท้ายมะนาวตัดพี่น้องสันหลังนี่ตรง
แม่
นี่ครับผมขวัญหาบเงินไอ้ขวัญ
อืม
ตกสภาพพอดีพี่น้องเนี่ยครับผมเนี่ยโอ้ยเบิ่งนี่หลังเป็นร่องพี่น้องยังสั้นได้แห้งอยู่พี่น้อง
ตัว
ครับเนี่ย
ตัวเจ็ดแปดเดือนมันสิบ่
ครับขวัญหาเงินหาทอง
สิย่างออกห้อยบ่ล่ะเหรอ
<laughs>
เอาอีหลีดิพี่น้อง
ครับ
เบิ่งเนี่ย
เนี่ยเน้นชมตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อเน้นชมตัวจริงครับผม
เอานางบัดมันไข่มึง
เออเอาย่างให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบได้พ่อ
อืมมา
เนี่ยพี่น้องเบิ่งครับผม
เบิ่งไข่
ครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อใหญ่ยักษ์ซำใดนี่ก็คือสามเดือนเนาะพ่อเนาะ
ตัวเจ็ดแปดเก้าเดือนไป เพชรประตูคอกสีใหญ่ๆข่อยเตือนไว้เด้อ
ครับ เนี่ยพี่น้อง ก็คือว่าแหละครับสัวเพิ่นม่านได้ประมาณเจ็ดแปดเดือนเนาะครับเนาะ
เออ
คิดเบิ่งแล้วพี่น้องว่าเพิ่นสิใหญ่ใหญ่กว่านี้ไปหลายซำใดเนาะครับ
โอ้ โห
เนี่ยแต่ตอนนี้ก็ถือว่าอู้
ไงหนา
ครับเนี่ย
เลิกอีหลีอ่างนี่ล่ะคุ้ยสายอ่างพี่น้อง
ครับผม ครับ
นะบางครั้งบางเทื่อคุ้ยตัวสูงเพิ่นก็บ่อ่างเนาะ
ครับผม
อันนี้ข้อยก็ได้ว่าเพิ่นสมส่วน
ครับ
คือเว้าอย่างหนึ่งภาษาฝรั่งเพิ่นก็เป็นสมุด
อืมครับผม
ก็ได้สมส่วนเพิ่นสายเพชรอุดรส่วนมากเพิ่นสิบ่ บ่บ่เน้นความสูง
ครับ
เพิ่นเน้นสายอ่างการส่งนมลูก
ครับผม ครับ
นะ ให้พี่น้องพิจารณาพิจารณาซ่อมเบิ่ง
นี่แหละพี่น้องก็คือ เป็นสายเลือดของพ่อดาวเหนือเนาะครับเนาะ
นี่ละดาวเหนือแท้มาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆพี่เนี่ย
อ่าต้นโตเพิ่นนี่เป็นลูกของพ่อดาวเหนือครับ
ปล่อยมาอ่อนซ่อนแต่มาเบิ่งเงาหางอีก
<laughs> อยากให้พี่น้องเบิ่งโดนๆแน่จักหน่อยเนาะครับเนี่ย
มา แม่นมีสองรายการเดี๋ยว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 
ครับ เนี่ยบางเที่ยผู้ เอฟ ซี เขาเจ้าอยู่ทางไกลเนาะครับเนาะเพิ่นก็บ่สะดวกครับผม
คุณ กล้วย กล้วยสองกิมเด้อมาเบิ่งใกล้ๆ
อืมครับเนี่ยพี่น้องเป็น
เออนี่กล้วยสองกิม
เป็นสองจิ๋มอยู่เนาะอาจจะเข้าใกล้อยู่พ่อแต่ว่าเดี๋ยว
แม่น
YouTube มันสินั่นเนาะ
เอออ่ะ
เออบางเที่ยเขาท้ายถือถือก้นถือนี่ครับผม
นี่หาง หางตะกี้ฮอดพี่เด้อพี่น้องเด้อพี่
ครับผม
ฮอดแปรเรียบน้อยเพิ่นพุ่นละ
อืมครับ
เออเพิ่นวี่ไปวี่มา
ครับผม
ก็บ่แม่นหางขาดกันคุยมีตำหนิคันหางขาดก็เอาก็บ่เอามาเปิดให้พี่น้องเบิ่ง
เนี่ยพี่น้องเบิ่งครับผมเบิ่งช่วงเพิ่นก้มลงพี่น้อง เนี่ย เน้นชมตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อเน้นชมตัวจริงครับ
เน้นคมตัวจริง โอ้ย
อ่าเน้นชมตัวจริง
กล้วยตัวนี้บ่ได้กินหัวอาหารเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าควายนี่ก็คือเพิ่นส่งลูกเงินแสนมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ แมน
เอานี่แหล้วพ่อ
เอากล้วยเมนี่เด้อความสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบเด้อ
ครับผม
สถานะเพิ่นทองกับฟ้าประท่านนั่นคอยอ้างใบมุเจ้านั่นละ
ครับผม
ได้สามเดือนแล้วเปิดคะแนนพี่น้องต่อรองกันธรรมดาเนาะ
ครับ ครับผม
สิบแปดจุดเก้าคะแนน
ครับผมเปิดไว้หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
แมน
อ่าบ่แม่นราคาขายเด้อพี่น้องเด้อขึ้นอยู่กับพี่น้องอ่าที่สิโทรเข้ามาต่อรองนะครับเนาะ
วันนี้ไกลข่อยมีเงินเท่านั้นเท่านี้เขาก็คุยกันเบิ่งเนาะมันหาได้ไปเลี้ยงน้ำกัน
ครับ ครับผม เนี่ยแหละพี่น้อง
นี่ล่ะกล้วยดูกหมูแท้ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เฒ่าเราเก่า
ครับผม
หากล้วยหนังหนาซาไง
ครับ
กล้วยดูกหมูนี่ย่ำจอยย่ำน่ะมันเห็นว่าบ่ลงโต
อืมครับผม
อันตัวว่าเจ็ดแปดเดือนนี่เก้าเดือนสิบเดือนไปนี่เห็นว่าเบิ่งความอ่างโลดบาดนี่เฮ็ดประตูคอกซีไงไว้บ่เจ้า
<laughs> ครับผมโตตะกอนตะช่วงเพิ่นท้องโตลูกที่สองอยู่นั่น
โอ้ย
โอ้ราคาเพิ่นนี่หลายแฮงเด้อพี่น้องเด้อ
บ่อยากเว้า
อ่าก็คือ <laughs> บ่อยากจะบ่อยากจะพูดถึงดอกเนาะตอนนั้นเนาะ
เอ
อ่าก็คือเพิ่นก็ขายลูกตัวล่าสุดบางหันไปก็เงินแสนหนึ่งท่อนบาทหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อ เอ
เนี่ย
ออีหล่ะโอ้ยมาหู
เอา มาให้พี่น้องเอาไปรุ่นเอาสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนาะพ่อเนาะ
สิไปกับเพิ่นสิอยู่กับเพิ่นให้สิอยู่กับพ่อเอาเอาแต่เด้อพี่น้องเด้อ
อ่า <laughs> ครับผมเอามันกับตัวต่อไปครับ
ครับ
เอาครับผมมาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
ครับ
ครับผมตัวที่สองนี่สถานะเป็นจังไดครับ
เอาควายแม่นี่เด้อความสูงเพิ่นร้อยสามห้าบวกลบเด้อ
ครับผมอ่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกลบเนาะครับ
อายุเพิ่นได้สิบแปดเดือน
อายุสิบแปดเดือนเพิ่นเป็นแม่สาวเนาะพ่อเนาะ
เป็นแม่สาวเด้อ
ครับผม
เพิ่นเป็นลูกเก่าเจริญ
โอ้เป็นลูกสาวของพ่อเก้าเจริญเด้อพี่น้องเด้ออายุสิบแปดเดือนนี่ครับผมเอกสารมีเด้อพี่น้องเด้อ
หมู่เก่าหมู่เจ้าก็สิพ่อหูจักอยู่ดอก เก้าเจริญพ่อเจ้าแบงแม่เขาหักเด้อ
โอ
วิไกฟาร์มควายไทย
้ ครับ
หมู่เจ้าก็ให้ว่าขันแม่นของกับของขึ้นห่างเนาะ
อืมครับผม
ก็สิคนหูกะหูจักเป็นส่วนหลายเนาะเป็นลูกเก่าเจริญ
ครับผม อ่าเป็นลูกสาวของพ่อเก้าเจริญครับผม
ก็ให้หมู่เจ้าพิจารณาเบิ่ง มันคือบ่
อ่านี่แหละพี่น้องผู้ใดที่กำลังมองหาควายสีดอกเหล้านะครับเนาะ
แม่น
อ่าสีดอกเหล้าสีทองงามเด้อพี่น้อง อ่าเป็นแม่สาวเนาะครับเนาะอายุสิบแปดเดือนแล้วพี่น้องเบิ่งเอาครับ
เบิ่งเสียง เบิ่งหน้านี่เสียงได้ ได้พอคักบ่นี่
เพิ่นอยากแท่งเข้าไม่เนี่ยเนาะพ่อเนาะ
แทงเข้าไหม
อ่าครับผมเป็นควายแม่สาวพี่น้องเพิ่นอยากแท่งเข้าไม่เนี่ยจังหน่อยครับผมบู๊พี่น้องเบิ่งครับผม
เออกล้วยหน่อยเนาะ มาตัด โอ้ยอุ้ยหน้าหวาน
ป้าดเถอะพี่น้องเบิ่งเพิ่นยืนพี่น้องเบิ่งท่ายืนเพิ่น
ตานกเป็ดน้ำ
เนี่ย แม่เพิ่นนี่เป็นสายทางไหนเนาะพ่อพ่อรู้บ่เนาะ
ไหน นะสายเพชรอุดร
ครับผมเป็นเกิดจากแม่สายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังเพิ่นพี่น้อง อ่า
สีดอกเหล้านี่นี่
โอ้เนื้อหนังบูดีครับผม เนี่ย
โอ้ย
เอาพ่อห้าวัยรุ่นใจร้อนเปิดแบงค์พี่น้องไว้หลายปานใดครับ
สามสิบเก้าคะแนน
แม่นพี่น้องสามหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะพ่อเนาะ เนี่ยเอาเบิ่ง
เออลูกสร้างเหมือนกันวันนี้กายเอาลูกเก่าเจริญมาให้เนี่ยคอยไปเที่ย้วมาพอดีคอยกันเพิ่นบอกโทรมาบอกไปซื้อคอยเลยไปเอามา
<laughs> โอ อืมครับผมนี่เอาเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้อง
มาเบิ่งกระเบื้องพุ่นพุ่นเนี่ย
เนี่ยครับผมนี่ ป๊าด
เอาตาแต้ม
เนี่ยตาแต้ม
แต้มเจ้ากระจำเอา
ตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่อ่องข้อขาวสองอ่องชัดเจนนะครับเนี่ยโอ้บกเผานี่โอ้ใหญ่ครับผมเนี่ย
เบิ่ง ฮึบ เรียบเรียบโอเค
กีบเล็บกีบเท้าดีเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยน่ะกีบเล็บกีบเท้าเพิ่น
อืม เบิ่งเบิ่งหนาโอ้ขายหนาก็เอาแล้วเว้ย
ครับผมนี่เอาเบิ้งหน้าตาพี่น้องเบิ้งครับผม้
โอ ยเขาท่านสมัยบ่
ป๊าดทรงเขานี่ตกขั้นซ้อนเปิดกว้างพี่น้องหัวหมอท่อง กระบาลใหญ่ๆเลยครับ เนี่ยโอ้หัวใหญ่แห้งนะพ่อเนาะเนี่ยเบิ้งเหลี่ยมโตครับผมนี่เป็นควายสีดอกเหล้าครับผมสีทองงาม
นี่แหละกล้วย กล้วยสีไง กล้วยสีใหญ่ไปหนามต้องเป็นจังซี่ล่ะเอายังยังเพิ่นเบิ่งแน่อีก
พี่น้อง เนี่ย เนี่ย โอ้
อีหงฟ้า
ย โอ้เพิ่นซื้อแม่หงดิพ่อ
แม่หงฟ้า
โอ้เนี่ยพี่น้องแม่หงฟ้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผม
เจ้าของเก่าเพิ่นบอก
เบิ่งท้ายหางพี่น้องครับท้ายหางดีเด้อพี่น้องเด้อ
หงหง เออโอเค
เนี่ยพี่น้องแข้งขานี่ยาวครับผม
ได้ตุนโตว่าโยก็พอเพิ่นละ
ป๊าดหน้าตางามแห้งพี่น้องควายน้อยตัวนี้
แข้งขาก็โอเค
ครับผมเนี่ย
ผู้ใดอีกมอง
เพิ่นบ่ทันได้เป็นเสียกปานใดเพิ่นสิอยู่กับเจ้าของเก่าเพิ่นเพิ่นเพิ่ง
มองหาแม่น้อยไปย่างกินคันแท้คันแท้หญ้าหลายหลายพี่น้องเป็นตาเอาไปไว้เลี้ยมคันแท้อยู่
ครับ อืม <laughs>
ไปไว้ใส่หมูเจ้าของ
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาครับผมคุณ เนี่ยพี่น้องครับนี่เอาพอทวนจักรอบนะครับบัดนี้เอา
เอา เอากล้วยแม่นี่เด้อเป็นลูกสาว ของเก่าเจริญเด้ออายุเพิ่นสิบแปดปีว่าสิบแปดเดือน
ครับผม สิบแปดเดือนครับผม
สิบ แปดเดือนเปิดคะแนนไปสามสิบเก้าคะแนนได้พี่น้องเด้อ
เนี่ยพี่น้องสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับเนี่ยเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
แม่น แต่ว่าก็จะต่อหลาย
อ่า โอ้ตัวนี้บ่ให้ต่อหลายอันมาพ่อ
<laughs> มันอยู่
เนี่ยพี่น้อง
ต่อหลายต่อหน่อยอยู่กับระยะทางการไปส่ง
อืมครับขึ้นอยู่กับระยะทางเนาะครับเนาะ
เพราะว่าพ่อใหญ่ไก่บ่ได้ไปส่งเองให้ลูกให้หลานไปส่ง
ครับผม
เออ
เนี่ยพี่น้องเบิ่งโอ้เป็นควายที่หน้าตางามแฮงพี่น้องหน้าตาหวานครับ
หน้าตาหวานหน้าตาสวยเขากะเขาท่านสมัยพุด
เนี่ยเป็นควายที่หน้าตาหวานอีหลีครับพี่น้องเนี่ย
หอหัวกับหัวหมอท้องเล่าเล่าคิงนั่นเป็นเป็นนั่นนั่น
โอ้ อืมเนี่ยพี่น้องเบิ่งครับ
สีดอกเล่า
ครับ เขานี่เปิดกว้างงาม
หวนจอมอีหยังมีวัดเด้อพี่น้องนี่พุด
ครับ หูใบตองตองสัตว์ที่พ่อเพิ่นเอิ้น
แม่นพุด
อ่านี่แหละพี่น้องหูใบตองสัตว์ครับ
เอา เอาไปใส่คันแท้
ครับ เนี่ย
คันมีหมูอยู่ก็ไปใส่หมูไว้พุด
<laughs>
สบายกูเลยมาหลามา
ครับผม เนี่ย
อืม
เอาบาดนี้พ่อเอามาฝาก เอฟ ซี นะครับบาดนี้
เอา ฝากกันนั่นเด้อบัดนี้อยู่ในเพจอยู่ในเพจเฟซบุ๊ก เพจเพจไอเฟซบุ๊กอันใบบุญใบยกฟาร์ม
ครับผม
อยู่ในช่อง YouTube กะ ไอใบบุญ Channel เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
กดแชร์กดหยังให้หมู่ข่อยพี่พ่อมีกำลังแรงใจหมู่ข่อยไปเติมแบตเตอรี่มาเต็มเปี้ย ไปเที่ยวพัทยาสามเมื่อ
<laughs> ครับผม
ตาไอสามขึ้นสี่เมื่อ
อ่า ไป เปิดหูเปิดตาเนาะพ่อเนาะ
เปิดหูเปิดตา
อ่า แสงสีเสียงนะพี่น้อง <laughs> อ่าครับผม
เติมแบต ไปปีละเทื่อเท่าไหร่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไฟแสงสีข่อยก็อยู่ทง
ครับผม
เห็นแตะบื้อบื้อวาบวาบอยู่ไล่ตา
อ่า <laughs> เอาพี่น้อง
<laughs> เมียแย่แล้ว
ครับผม
เอาขอบคุณทุกการติดตามนะครับเนาะ
ครับผม เอากะจังได้กะใกล้ได้เกี่ยวเขาแล้วเด้อพี่น้องเด้อฟ้าวหาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่กำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์
แม่น
อ่าแม่สาวน้อยอ่าเอาไว้ถ้าเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาแต่สำหรับคลิปนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ